แน่ๆทุกคน ช่องเรามีสปอนเซอร์แล้วนะ CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันราคาถูกปลอดภัยแบบ 200%นอกจากคุกกี้รันแล้วยังมีเกมอื่นๆด้วยนะ เพื่อนๆที่สนใจสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปที่ร้านค้าได้เลย ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
เอลสีเพื่อนชาวกินเราเมทุกคนเนาะวันนี้นะก็พบการเล่นก่อนปรับกับคุกกี้ไม่ใช่คุกกี้สิเนาะต้องเป็นโดนัทอวกาศนะผมคือน้องไม่ใช่คุกกี้นะน้องเป็นโดนัทนะผมโอเคก็น้องโดนัทเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวลูกรักประจำช่องของเราเลยนะเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วในเกมนี้นะผมด้วยความเนี่ยดูจากดีไซน์ของมันคือทุกอย่างมันเป็นตัวที่คือดีไซน์น่ารักอะดีไซน์ดีคือมันด้วยความที่มันไม่ใช่คุกกี้ไงมันเลยมีความดีไซน์ที่แตกต่างไปจากคุกกี้ตัวอื่นๆในเกมนะผมซึ่งโดนัทอวกาศเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่อย่างที่บอกเป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วนะผมแล้วก็ค่อนข้างดีใจนะที่น้องได้ buff อีกครั้งหนึ่งนะผมหลังจากที่ buff ล่าสุดเนี่ยก็คือมาพร้อมกับไอ้ skin ที่ผมใส่อยู่นะผมเป็น skin King Donut เนาะซึ่งน่าจะเป็นช่วงฮาโลวีนเมื่อประมาณ2ปีก่อนได้มั้งช่วงน่าจะเป็นช่วงที่น้องไทม์เข้าเกมมาพอดีนะผมคือแบบน้องไทม์เข้ามาเลยอ่ะที่ยังตอนยังไม่มี candy อ่ะที่ยังไม่มีไอเพชรเฟืองนิรันดร์อ่ะตอนนั้นแหละนะผม patch แรกเลย ซึ่งถามว่าตอนนั้นโหดไหมต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในตัว meta ประจำ patch นั้นเลยนะด้วยความที่ patch ในช่วงนั้นอะด่านค่อนข้างเป็นด่านที่มีน้องด่านให้น้องอะเสกเยลลี่ได้เยอะด้วยความที่อาจจะมีทั้งด่านที่มีสิ่งกีดขวางเยอะแล้วก็ด่านที่เยลลี่หมีเยอะนะผมด้วยความที่เจ้าโดนัทเนี่ยเมื่อใช้ skill นะผมมันจะทำการเปลี่ยนเยลลี่ที่มันทำการพ่นคลื่นในระยะหรือทำการกลิ้งใส่ในระยะทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็นเยลลี่โดนัทรวมถึงสิ่งกีดขวางด้วยนะผมทำให้มันเป็นตัวที่อารมณ์ในการเล่นจะคล้ายๆกึ่งๆการเล่นสมุนไพรนะถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะผมแล้วก็ gameplay หลักๆก็มีความคล้ายๆกับเจ้าป๊อปคอร์นนะอารมณ์การเล่นจะคล้ายๆกึ่งๆป๊อปคอร์นแต่ว่าในเรื่องของ condition การเล่นก็คืออารมณ์เดียวกันนะผมโอเคก็โดนัทเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเอาจริงๆผมชอบถึงผมจะบอกว่าผมชอบดีไซน์น้องแล้วก็ชอบที่สุดในเกมแล้วก็จริงนะผมแต่ว่าผมไม่ชอบ gameplay น้องเลยด้วยความที่ skill ของมันเนี่ย คือผมไม่ชอบ skill โดนัทตรงที่คลื่นไอโดนัทที่มันปล่อยออกมาเนี่ย คลื่นเนี้ยมันจะเปลี่ยนเยลลี่เฉพาะในระยะที่โดนคลื่นเท่านั้นเท่ากับว่าตอนที่มันปล่อยอ่ะมีโอกาสเหมือนกันที่บางจังหวะถ้าเราโดดไม่ดีนะมันจะกลายเป็นว่าผลิตเยลลี่ไอมันจะเปลี่ยนเยลลี่ไม่ได้แต่ว่าตอนเวลากลิ้งอ่ะอันนี้ไม่มีปัญหานะผมมันก็จะอารมณ์เหมือนสมุนไพรก็คือจะเปลี่ยนเยลลี่ในระยะทั้งหมดให้เลยดังนั้นถามว่ามันมีข้อเสียก็คือเป็นตัวที่ต้องค่อนข้าง พึ่งจังหวะการกระโดดแล้วก็พึ่งด่านด้วยคือมันไม่ใช่แค่ว่าจังหวะดีด่านดีแล้วมันจะทำแต้มได้ดีด้วยนะมันก็มีโอกาสแต้มแกว่งจากการที่เราเสกไม่ดีนะผมก็คือเราต้องกระโดดเพื่อให้คลื่นโดนัทโดนจังหวะเยลลี่ให้ดีหรือโดนสิ่งกีดขวางให้ได้ดีเพื่อให้มันเสกเยลลี่ได้เยอะนะผมอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของโดนัทเนาะทำให้แล้วในปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า มันไม่ค่อยเหมาะเล่นด้วยนะเพราะว่าในด่านปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีด่านไหนที่เยลลี่เยอะแบบเยอะมากขนาดนั้นนะผมโอเคปิดท้ายไปที่309ล้านเห็นไหมผัดแรกก็จบน้อยมากคือด้วยความที่ด่านในปัจจุบันต้องยอมรับเลยว่าเป็นด่านที่สิ่งกีดขวางอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วก็เยลลี่อาจจะแบบไม่ได้เป็นเยลลี่ที่เยอะเป็นกองๆหรือจังหวะอาจจะไม่ได้เหมาะเล่นโดนัทขนาดนั้นนะผม ดังนั้นผมเลยมองว่าโดนัทเนี่ยต่อให้ buff มาผมคิดว่าก็น่าจะไม่ได้เก่งในชิงถ้วย อันนี้ผมคิดไว้ก่อนนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นตัวเฉพาะทาง มันก็จะอารมณ์เดียวกับพวกสมุนไพรอารมณ์เดียวกับพวกอมยิ้มอะไรเงี้ยอารมณ์เดียวกันก็คือต้องค่อนข้างพึ่งพาด่านต้องเล่นให้แบบเป๊ะๆนิดนึงหรือด่านที่เหมาะสมอะไรเงี้ยถึงจะสามารถทำแต้มได้ดีนะผมแต่ผมคิดว่าก็มีโอกาสได้ใช้เหมือนกันเพราะต้องยอมรับเลยว่าโดนัทเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่จังหวะค่อนข้างสวยทั้งในการเล่นเป็นผลัดแรกแล้วก็ผลัด2นะผมในการเล่นเป็นผลัดแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวเก็บขวดเลือดใหญ่3ขวดนะผมส่วนในการเล่นเป็นผลัด2เนี่ยก็จะเป็นตัวเก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้จังหวะมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะเมื่อก่อนก่อนหน้านู้นอีกเนี่ยมันมีการปรับจังหวะมาก่อนนะผมทำให้โดนัทเนี่ยจังหวะกลายเป็นแบบนี้นะณปัจจุบันก่อนหน้านี้มันใช้ skill แค่ประมาณพ่นโดนัท3รอบรอบที่3ก็จะกลิ้งละแต่ตอนนี้มันโดนเปลี่ยนเป็น4แทนนะผมอ่ะก็ทำให้จังหวะเปลี่ยนเนาะโอเคก็ผลัด2 Blue Slash skill ปิดท้ายไปนะผมก็จบที่553ก็สัตว์เลี้ยงเด้งแต้มขึ้นมา60ล้านนะก็ถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะผมก็จบที่553ล้านเนาะ โอเคเรามาต่อกันในด่านที่กบดานลับของแก๊งทรายขาวกันนะผมก็ในด่านนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนมาใช้สมบัติเป็นสมบัติ combo โบนัสของเจ้าโดนัทนะก็คือจะลองให้ดูว่าสมบัติใหม่ที่มันมา combo มันจะอารมณ์ประมาณไหนนะผมก็จะมีเจ้าสมบัติจรวด จำชื่อไม่ได้แล้วผมเรียกจรวดละกันนะผมไอ้จรวดเยลลี่ป๊อปอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้วไม่ได้ใช้เลยนะผมตั้งแต่อัพมาเนี่ยไม่ได้ใช้แบบไม่ได้ใช้จริงๆคือผมก็ไม่ได้เข้าเกมอยู่แล้วและไอ้สมบัติใหม่เนี่ยผมไม่ได้ใช้แบบไม่ได้ใช้เลยนะผมดังนั้นผมเลยจำชื่อไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยนะผมแล้วก็เป็น cover เนาะก็เป็น2ชิ้นที่มี combo กับเจ้าตัวโดนัทนะผมก็โดนัทเป็นตัวที่ speed ค่อนข้างสูงอยู่แล้วตอนที่มันใช้ความสามารถไอตอนกลิ้งๆเนาะส่วนความสามารถหลักอันนี้ก็เฉยๆนะผมส่วนเจ้าจรวดป๊อปเนี่ยอันนี้เป็นสมบัติใหม่ล่าสุดที่เกมเพิ่งอัปเดตมาให้เล่นกับน้องโดนัทได้นะก็อย่างที่บอกด้วยความที่โดนัทจะ buff เนี่ยเขาก็เลยทำสมบัติใหม่มาคู่กับโดนัทด้วยนะผมแต่ถามผมว่ามันจะเหมาะคู่ใช้คู่ขนาดนั้นไหมก็คิดว่าน่าจะไม่ขนาดนั้นมั้ง โดนัทผมว่าถ้าไม่เล่นเป็นสาย speed ก็เล่นเป็นสายสมบัติเยลลี่น่าจะไหวอยู่นะผมคือไอ้จรวดป๊อปเนี่ยถ้าเล่นเป็นสมบัติกับเสกเยลลี่พวกแบบดาวตกลูกโป่งอะไรเงี้ยผมคิดว่าได้นะ เอาไปเล่นกับพวกสมบัติ combo แบบนั้นเสกเยลลี่น่าจะดูดีกว่านะผมคือมันไม่ได้ combo กับตัวโดนัทอะไรมากมายขนาดนั้นนะด้วยความที่ตัวสมบัติเองแต้มโดยรวมก็ไม่ได้ให้เยอะมากขนาดนั้นอยู่แล้วมันเด่นในเรื่องของการเสกเยลลี่มากกว่านะผมส่วนตัว cover เนี่ยผมมองว่าอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะ <laughs> คือเท่าที่ผมลองเล่นเนี่ย cover ค่อนข้างแบบให้แต้มเร็วกว่าแล้วก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะ คือถ้าใครไม่มี cover เนี่ยใช้แผนที่ดาวผมว่าก็แทนได้เหมือนกันดังนั้นโดยรวมเนี่ยผมว่าอย่างที่บอกโดนัทมันเป็นตัวมีข้อเสียเยอะนะผมคืออันเมื่อกี้ผมตามเมื่อกี้ผมพูดเรื่องข้อเสียของตัวคุกกี้มันไปเองแล้วถูกไหม ก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือที่ตัวสัตว์เลี้ยงมันนะผมสัตว์เลี้ยงมันไอ้เจ้า ไอ้โดนัทบอลเนี่ยไอ้โดนัทบอลเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมมองว่าไร้ประโยชน์มากๆเลยนะผมอารมณ์เดียวกับสัตว์เลี้ยงผีน้อยของนินจาก็คือไม่มีประโยชน์ในการเล่น gameplay เลยนะผมความสามารถของมันคือให้โล่3ครั้ง ซึ่งโล่เนี่ยถ้าจบเกมแล้วไม่ชน มันจะให้แต้มอีกโล่ครั้งละ20 ล้านเท่ากับว่า skill ครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะให้แต้มได้สูงสุดที่60 ล้านสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ ซึ่งถ้ามองใน patch ปัจจุบันเนี่ยน้อยมากนะผมสำหรับ60 ล้าน 60 ล้านเนี่ยถือเป็นแต้มที่ให้มันน้อยมาก เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวนี้ skill ทีนึงก็ให้แต้มประมาณ 10 ล้านละ แล้ว 10 ล้านเนี่ยไม่ได้ให้แค่ครั้งเดียวไง มันให้เกิน 6 ครั้งอยู่แล้วแน่นอนใน1 gameplay นะผมดังนั้นสัตว์เลี้ยงของเจ้าตัวโดนัทเนี่ยไม่ได้ให้แต้มเยอะเลยนะผมแถมถ้าชนก็ไม่ได้แต้มอีก ดังนั้นคือเป็นโล่ที่ไร้ประโยชน์มาก เพราะว่าถ้าชนแต้มหาย <laughs> คือเป็นโล่ที่แบบไม่รู้จะมีไว้ทำไมนะผม คือโล่มันเนี่ยไร้ประโยชน์แบบไร้ประโยชน์จริงๆ เพราะว่าโล่มันเนี่ย ความแย่คือโล่ของเจ้าสัตว์เลี้ยงโดนัทไอ meatball เนี่ย มันจะขึ้นก่อนทุกอย่างเลย มันจะขึ้นก่อนเกาะฟองสบู่ขึ้นก่อนเกาะเครื่องยนต์ คือขึ้นก่อนเกราะของทุกอย่างนะผม ดังนั้นมันเลยเป็นโล่ที่ไร้ประโยชน์มาก เพราะว่ามันทำให้เราไม่สามารถชนได้ มันเป็นโล่ที่ไม่สามารถชนได้ คือมีโล่แต่ชนไม่ได้ คิดสภาพนะผม ผมก็เลยบอกว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไร้ประโยชน์มาก แล้วก็ให้แต้มน้อยมาก ซึ่งผมก็คิดว่า patch หน้าเขาก็คงไม่ได้ปรับอะไรหรอก เขาก็คงอาจจะปรับแค่เรื่องให้แต้มเยอะขึ้นจากตัวโล่เฉยๆนะผม แต่ผมมองว่าก็ยังไร้ประโยชน์อยู่ดีนะ ดังนั้นผมมองว่าโดนัทเนี่ยอาจจะได้เด่นในผลัด2นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเล่นชิงถ้วยนะผม แต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเล่นปกติก็คือเราเอา combo ก็อาจจะได้เล่นใน Breakout อะเนาะโอเค skill ปิดท้ายไปนะผมก็ดูเหมือนจะจบดีกว่ารอบเมื่อกี้นิดนึงนะ ก็จบที่ 565 นะผมโอเค เดี๋ยวเราผมไปต่ออีกเซตหนึ่งเป็นเซตโดนัทผลัด2ให้ชมกันดีกว่านะครับ มาเรามาเล่นกันอีกเซตหนึ่งนะผมก็เซตเนี้ยผมจะใช้เป็นผลัด2ให้กับเซตทีรามิสุเนาะก็เซตที่เป็นทีรามิสุในด่านเนี้ยทำได้เกินประมาณแบบ800กว่าล้านเลย810ล้านได้เลยนะผมก็จะใช้แต่ว่าเซตนั้นจะใช้เป็นผลัด2มันฝรั่งถูกไหมก็คือผมถอดมันฝรั่งออกใช้เป็นโดนัทแทนนะผมให้ดูว่ามันสามารถเล่นได้นะในจังหวะเล่นการเล่นเป็นผลัด2นะผมแต่ต้องเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าโดนัทผลัด2ตอนนี้ยังห่วยอยู่นะผม <laughs> เพราะว่ามันยังไม่ได้ buff นะแต่ว่าก็จะมาเล่นให้ดูว่าจังหวะมันอารมณ์ประมาณไหนเนาะถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้มีการปรับจังหวะอะไรเงี้ยผมคิดว่าก็น่าจะเป็นแบบนี้ซึ่งถามผมว่าโดนัทสิ่งที่ผมอยากให้ปรับคืออะไรบ้าง เรื่องจังหวะผมมองว่าไม่ได้จำเป็นต้องปรับก็ได้นะผมเพราะว่าก็โอเคอยู่แล้วพอเล่นได้นะผมถ้าปรับให้เป็นกลับไปเป็นจังหวะเดิมก็โอเคเหมือนกันไม่ได้แย่นะผมแต่สิ่งที่ผมอยากให้ปรับจริงๆเลยนะคือไอ้ skill หลักมันนะผมที่มันเป็นพ่นขึ้นโดนัทอะอันนั้นผมอยากให้ปรับมากคืออย่างน้อยอะปรับแล้วให้มันเปลี่ยนเยลลี่ทั้งจอในระยะแล้วให้เป็นเยลลี่โดนัทก็ยังดี <laughs> คือไม่ได้จำเป็นต้องอ้างอิงจาก hitbox ของตัวไอตัว ไอ้ที่มันพ่นคลื่นออกมานะผมคือพ่นปุ๊บเยลลี่เปลี่ยนเลยทั้งจออะไรเงี้ยหรือตอนพ่นมีการเพิ่มคะแนนตอนพ่นก็ได้ <laughs> ใช้ skill ปุ๊บแล้วได้เด้งคะแนนอะไรเงี้ยให้มันเป็นตัวที่แต้มเสถียรมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ซึ่งผมคิดว่าเขาคงไม่ทำอย่างนั้นหรอก ผมก็คิดว่าเขาคงแค่เพิ่มคะแนนตัวเยลลี่โดนัทแหละ แต่ว่าก็เราก็มีสิทธิ์หวังอะเนาะเราก็มีสิทธิ์ที่จะมีแนวคิดของเราเองเนาะซึ่งถามผมว่าผมหวังให้มันเปลี่ยนไปไหมผมก็ไม่ได้หวังว่าจะเปลี่ยนหรอก แต่แค่ในความคิดคิดว่าถ้าปรับให้มัน skill แล้วเปลี่ยนเยลลี่ทั้งจอได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องมานั่งเล็ง ไม่ต้องมานั่งโดด ให้ระยะคลื่นมันโดนเองอะไรเงี้ยจะดีมากเนาะหรือปรับให้คลื่นมันระบายทั้งเปิดใช้ skill ปุ๊บระบายทั้งจอตุ้มจบเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องดงไม่ต้องโดดอะไรเงี้ยจะดีมากเนาะอันนั้นคือสิ่งที่อยากให้ปรับจริงๆเลยโดนัทมันจะได้เล่นง่ายขึ้นแล้วแต้มมันจะได้เสถียรขึ้นเนาะคือพอมัน skill มันเป็นแบบเนี้ยผมบอกเลยว่า คือบางทีบางจุดอ่ะมันต้องโดดเงี้ยอะนึกสภาพมันต้องโดด แต่ว่าเยลลี่มันอยู่ข้างล่าง พอเราพ่นขึ้นปุ๊บเยลลี่ข้างล่างไม่ได้เปลี่ยน <laughs> อย่างเงี้ยมันก็จะมีจังหวะแบบนั้น กลายเป็นว่าเราต้องเร่งจังหวะการโดดตัวเองเพื่อให้เร็วขึ้น ซึ่งถามว่ามันก็เป็นเทคนิคแหละ แต่ว่าผมมองว่า ถ้ามันทำให้สะดวกขึ้นได้ก็คงจะดีนะผมอย่างว่ามันเป็นลูกรักอะเนาะก็ขอ complain นิดนึง พอมันยิ่งเป็นตัวลูกรักเรายิ่งอยาก complain อยากยิ่งให้มันเป็นตัวที่ดีไงอารมณ์เข้าใจอารมณ์เนาะอารมณ์นั้นเนาะแต่ผมคิดว่านั่นแหละโดนัทอะผมคิดว่าชิงถ้วยอาจจะไม่ได้ดีมากหรอกเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าชิงถ้วยอะด่านในปัจจุบันมันไม่ได้เหมาะเล่นจริงๆนะ <laughs> คือมันไม่ได้เหมาะเล่นแบบไม่ได้เหมาะเล่นเลยนะผมคือโดนัทเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวที่ว่าเน้นสีขวางอย่างเดียวด่านมันต้องมีเยลลี่เยอะด้วยในระดับหนึ่งเพื่อให้สามารถใช้ skill ได้แต้มเยอะนะก็เลยเป็นข้อเสียของมันเนาะเนี่ยอย่างตรงจุดเนี้ยอะอย่างที่เห็นว่าใช้ skill เปลี่ยนเยลลี่เป็นโดนัทเนี่ยเมื่อกี้ผลัดแรกเนี่ยจบประมาณ 570 ถูกไหมพอ skill ผลัด 2 ลงมาเนี่ยขนาดตรงจุดเมื่อกี้เป็นจุดแบบ peak มากเลยนะเยลลี่เยอะมาก skill เปลี่ยนเยลลี่ได้เยอะมากสีขวางเยอะมากก็ยังเด้งแต้มขึ้นมาแค่30 ล้านนะตอน skill น้อยมากเลยนะ30 ล้าน 30 ล้านเป็นอะไรที่น้อยแบบน้อยมากเลยนะในยุคนี้นะดังนั้นนั่นแหละการเปลี่ยนเยลลี่เป็นโดนัทของมันเนี่ยณปัจจุบันคือแทบไม่มีผลอะไรเลยนะ คือแต้มน้อยแล้วก็ใช้งานยากอยู่แล้วด้วยก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างแย่นิดนึงนะณ patch ปัจจุบันก็ต้องพูดกันตามตรงนะแต่ก็นั่นแหละหวังไว้เยอะเหมือนก็ไม่ได้หวังเยอะหรอกเพราะว่าใน patch หน้าเนี่ยอย่าลืมว่ามันจะมี Legendary ใหม่มาเจ้า Ceretal Nova ซึ่งผมคิดว่าโดนัทเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่อาจจะโหดแต่ในเฉพาะทางแต่แน่นอนแหละ Ceretal Nova มันต้องแบบดีมากๆอยู่ละดังนั้นผมก็ค่อนข้างไม่แปลกใจถ้าโดนัทมัน buff มาแล้วอาจจะไม่ได้มี Impact ต่อ meta เยอะเท่าไหร่เนาะโอเคก็เนี่ยอย่างที่เห็นว่าโดนัทเนี่ยมันจะเป็น skill เก็บขวดเลือดใหญ่2ขวดนะผมอย่างที่บอกเขาปรับจังหวะมาเนาะถ้าใครก่อนหน้านี้ใครเคยเล่นก่อนสมัยที่มันก่อนปรับอะ skill มันจะเร็วกว่านี้นิดนึงมันจะใช้ได้อีกจังหวะหนึ่งนะผมแต่พอปรับมาอย่างเงี้ยมันก็ยังเล่นได้นะเห็นไหมโอเคก็จบที่720 ล้านผม <laughs> โอ้แต้มอนาถมากเลยอะแต่โอเคเข้าใจว่าก่อนปรับนะผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย